สวัสดีครับอยู่กับ Channel ทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเมนูปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ จะมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ ก็ใช้ปลากระพงนะครับไซส์ประมาณ 7-8 ขีดนะครับ ก็อันนี้ผ่าหลังให้เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกครับก็ล้างด้วยเกลือครับ เอาเกลือโรยไปเลย โรยเกลือให้ทั่วครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ขัดๆ เพื่อเอาเมือกออกครับ เมื่อขัดดีแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ทอดปลานะครับ ตั้งกระทะนะครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ปลาใส่ไปเลยนะครับ ทอดจนเหลืองทั้งสองด้านนะครับ ทอดปลาไม่ต้องกลับบ่อยนะครับ ให้เหลืองเป็นด้านๆไปแล้วค่อยกลับนะครับ ไม่งั้นเนื้อปลาจะเละนะครับ ครับเมื่อเนื้อปลาเหลืองทั้งสองด้านก็ตักขึ้นนะครับ มาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็ทำน้ำราดนะครับ ใช้น้ำมันทอดปลาเหลือไว้สักประมาณ1ช้อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป2ช้อนนะครับ แล้วก็ผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายนะครับ น้ำตาลปี๊บเริ่มละลายดีก็เติมน้ำเปล่านะครับ พอเริ่มเข้ากันแล้วนะครับ ก็ใส่น้ำปลานะครับ น้ำปลาประมาณสัก2ช้อนนะครับ ก็น้ำปลาก็โรยข้างๆนะครับ ได้มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดเคี่ยวไว้สักแป๊บนึงนะครับ ให้เริ่ม เหนียวๆนิดนึงครับ นำมาราดที่ปลาที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับสูตรนี้ก็ กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ หรือว่าพริกน้ำปลาก็ได้นะครับ ครับก็เสร็จแล้วครับสำหรับเมนู ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับ ส่วนเมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรก็คอยติดตามรับชมกันได้นะครับ